พระอริยบุคคลมีอันดับเจ็ด ภิกขุทั้งหลายบุคคลเจ็ดจำพวกเหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก เจ็ดจำพวกอย่างไรเล่า เจ็ดจำพวกคือ อุภโตภาควิมุตติ ปัญญาวิมุตติ กายสักขีทิฏฐิปัต สัทธาวิมุตติ ธรรมานุสารี สัทธานุสารี ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ บุคคลบางคนถูกต้องวิโมกข์ทั้งหลายอันไม่เกี่ยวกับรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้อันเป็นวิโมกข์ที่สงบรำงับด้วยกายแล้วแลอยู่ และอาสวะทั้งหลายของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติ ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุนี้เราไม่กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรเหลืออยู่ที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า กิจที่ต้องทำด้วยความไม่ประมาทเธอทำเสร็จแล้ว และเธอเป็นผู้ไม่อาจที่จะเป็นผู้ประมาทได้อีกต่อไป อานนท์วิโมกข์แปดเหล่านี้มีอยู่แปดเหล่าไหนเล่า แปดคือ ผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายนี้คือวิโมกข์ที่หนึ่ง ผู้ไม่มีสัญญาในรูปซึ่งเป็นภายใน ย่อมเห็นรูปทั้งหลายอันเป็นภายนอกนี้คือวิโมกข์ที่สอง เป็นผู้น้อมใจด้วยความรู้สึกว่างามเท่านั้น นี้คือวิโมกข์ที่สาม เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาทั้งหลายโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญาทั้งหลาย เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญาทั้งหลาย เป็นผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกข์ที่สี่ เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกข์ที่ห้า เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกข์ที่หก เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกข์ที่เจ็ด เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ นี้คือวิโมกข์ที่แปด อานนท์เหล่านี้แลวิโมกข์แปด อานนท์ในการใดแลภิกขุเข้าสู่วิโมกข์แปดเหล่านี้โดยอนุโลมบ้างโดยปฏิโลมบ้าง โดยทั้งอนุโลมและปฏิโลมบ้าง เข้าบ้างออกบ้างได้ตามที่ที่ต้องการตามสิ่งที่ต้องการตามเวลาที่ต้องการ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ อานนท์ภิกขุนี้แลชื่อว่าอุภโตภาควิมุตติ อานนท์อุภโตภาควิมุตติอื่นที่ยิ่งกว่าประณีตกว่าอุภโตภาควิมุตตินี้ย่อมไม่มี ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นปัญญาวิมุตติเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคน วิโมกข์เหล่าใดอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ อันเป็นวิโมกข์ที่สงบระงับมีอยู่ เขาหาได้ถูกต้องวิโมกข์เหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่ แต่ว่าอาสวะทั้งหลายของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุแม้นี้เราก็ไม่กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรเหลืออยู่ ที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า กิจที่ต้องทำด้วยความไม่ประมาทเธอทำเสร็จแล้ว และเธอเป็นผู้ไม่อาจที่จะเป็นผู้ประมาทได้อีกต่อไป อานนท์วิญญาณฐิติเจ็ดเหล่านี้และอายตนะสองมีอยู่ วิญญาณฐิติเจ็ดเหล่าไหนเล่า วิญญาณฐิติเจ็ดคือ อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ ได้แก่มนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและวินิบาตบางพวก นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่หนึ่ง อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพผู้นับเนื่องอยู่ในหมู่พรหมที่บังเกิดโดยปฐมภูมิ และสัตว์ทั้งหลายในอบายทั้งสี่ นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่สอง อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพอาภัสระ นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่สาม อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพสุภกิณหะ นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่สี่ อานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญาจึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ มีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่ห้า อานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ มีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่หก อานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ มีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้มีอยู่ นี้คือวิญญาณฐิติประเภทที่เจ็ด ส่วนอายตนะอีกสองนั้นคืออสัญญีสัตตายตนะที่หนึ่ง เนวสัญญานาสัญญายตนะที่สอง อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่หนึ่งอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกัน ได้แก่มนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและวินิบาตบางพวก อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่หนึ่งนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่หนึ่งนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่สองอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพผู้นับเนื่องอยู่ในหมู่พรหมที่บังเกิดโดยปฐมภูมิ และสัตว์ทั้งหลายในอบายทั้งสี่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่สองนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่สองนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่สามอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพอาภัสระ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่สามนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่สามนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่สี่อันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพสุปกิณหะ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่สี่นั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่สี่นั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่ห้าอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ มีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่ห้านั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่ห้านั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่หกอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ มีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่หกนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่หกนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติประเภทที่เจ็ดอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ มีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้มีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่เจ็ดนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่เจ็ดนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น อสัญญีสัตตายตนะที่หนึ่งอันใดมีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดอสัญญีสัตตายตนะที่หนึ่งนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดการดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษอันต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งอสัญญีสัตตายตนะที่หนึ่งนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะอันใดมีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดการดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษอันต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์เมื่อใดแลภิกขุรู้แจ้งชัดตามเป็นจริงซึ่งการเกิดการดับรสอร่อย โทษอันต่ำทรามและอุบายเป็นเครื่องออกแห่งวิญญาณฐิติเจ็ดเหล่านี้ และแห่งอายตนะสองเหล่านี้ด้วย แล้วเป็นผู้หลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่น อานนท์ภิกขุนี้เรากล่าวว่าเป็นปัญญาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นกายสักขีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ บุคคลบางคนถูกต้องวิโมกข์ทั้งหลายอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ อันเป็นวิโมกข์ที่สงบระงับด้วยกายแล้วแลอยู่ อันหนึ่ง อาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นก็สิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นกายสักขี ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุนี้เรากล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ถ้าไฉนท่านผู้มีอายุนี้ จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควร จะคบอยู่ซึ่งกัลยาณมิตร จะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย ก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้บวชออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย เรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับภิกขุนี้อยู่ จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นทิฏฐิปัตเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ บุคคลบางคนวิโมกข์เหล่าใดอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ อันเป็นวิโมกข์ที่สงบระงับมีอยู่ เขาหาได้ถูกต้องวิโมกข์เหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่ แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา อันหนึ่งธรรมทั้งหลายที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็เป็นธรรมอันเขานั้นเห็นลงแล้วประพฤติลงแล้วด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นทิฏฐิปัต ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไร ที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ถ้าไฉนท่านผู้มีอายุนี้จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควร จะคบอยู่ซึ่งกัลยาณมิตร จะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย ก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับภิกขุนี้อยู่ จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นสัทธาวิมุตติเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคนวิโมกข์เหล่าใดอันไม่เกี่ยวกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ อันเป็นวิโมกข์ที่สงบระงับมีอยู่ เขาหาได้ถูกต้องวิโมกข์เหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่ แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา อันหนึ่งศรัทธาของเขานั้นเป็นศรัทธาที่ปลงลงแล้วหมดสิ้น มีมูลรากเกิดแล้วตั้งอยู่แล้วอย่างมั่นคงในตถาคต ภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าบุคคลผู้เป็นศรัทธาวิมุตติ ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ถ้าไฉนท่านผู้มีอายุนี้จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควร จะคบอยู่ซึ่งกัลยาณมิตร จะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย ก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบ ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับภิกขุนี้อยู่ จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นธรรมานุสารีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้บุคคลบางคน วิโมกข์เหล่าใดอันไม่เกี่ยวข้องกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ อันเป็นวิโมกข์ที่สงบระงับมีอยู่ เขาหาได้ถูกต้องวิโมกข์เหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่ แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา อันหนึ่งธรรมทั้งหลายที่ตถาคตประกาศแล้วย่อมทนต่อการเพ่งโดยประมาณแห่งปัญญาของเขา และธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็มีแก่เขาคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นธรรมานุสารี ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ถ้าไฉนท่านผู้มีอายุนี้จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควร จะคบอยู่ซึ่งกัลยาณมิตร จะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย ก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบ ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับภิกขุนี้อยู่ จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาทดังนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้เป็นสัทธานุสารีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ บุคคลบางคนวิโมกข์เหล่าใดอันไม่เกี่ยวข้องกับรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ อันเป็นวิโมกข์ที่สงบระงับมีอยู่ เขาหาได้ถูกต้องวิโมกข์เหล่านั้นด้วยกายแล้วแลอยู่ไม่ แต่ว่าอาสวะทั้งหลายบางเหล่าของเขานั้นสิ้นไปรอบแล้วเพราะเห็นแจ้งด้วยปัญญา อันหนึ่งศรัทธาตามประมาณความรักตามประมาณในตถาคตของเขาก็มี และธรรมเหล่านี้ก็มีแก่เขาคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าบุคคลผู้เป็นสัทธานุสารี ภิกขุทั้งหลายสำหรับภิกขุแม้นี้เราก็กล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอต้องทำด้วยความไม่ประมาท ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ถ้าไฉนท่านผู้มีอายุนี้จะเสพอยู่ซึ่งเสนาสนะอันสมควร จะคบอยู่ซึ่งกัลยาณมิตร จะบ่มอยู่ซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย ก็จะทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรยิ่งกว่า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยชอบได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายเรามองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทข้อนี้สำหรับภิกขุนี้อยู่ จึงกล่าวว่ายังมีอะไรอะไรที่เธอนั้นต้องทำด้วยความไม่ประมาท